แต่ถ้ามึงยังทำไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่เกิดประโยชน์นี่ มึงอย่าทำเลย เสียดายตังค์นะครับ หรืออย่างกรณีจิรายุที่ผมวิจารณ์เนี่ยที่บอกว่าอยู่ดีๆมึงจะไปเชิญอีเปรตนั่นมานะเชิญมาทำไมมึงรู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะตอนหลังว่างั้นไม่เชิญละแต่ผมถามว่าก่อนที่มึงจะพูดเนี่ยมึงมีตำแหน่งทางการเมืองมึงต้องศึกษาก่อนมึงต้อง คือมึงต้องพูดก่อนจะพูดเนี่ยมึงต้องคิดก่อนคืออย่างผมอะมีสิทธิ์เห่าเพราะผมเป็นพวกโง่ๆธรรมดาไม่ได้มีอำนาจวาสนาใดๆก็พูดไปตามคนบ้ามึงอยากบ้าแต่อีพวกนั้นมันเป็นรัฐบาล มึงเป็นคนที่มีตำแหน่ง เพราะฉะนั้น มึงมีโรมึงมีบทบาท ผมอะไม่ได้มีผมไม่มีโรผมโรผมก็คือแค่แบบไอ้พวกบ้าๆบอๆไม่รู้จะทำอะไรว่างงานเหรอจริงๆก็ไม่ได้ว่างงานกูก็มีงานประจำนะกูก็มีงานประจำอยู่นะไม่ใช่แบบไม่ได้ว่างงานนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมหยิบมาคุยอะคือผมจะบอกว่า เราต้องการรัฐบาลที่มันมีความรู้มีความสามารถ เท่าทันโลกไม่ใช่แบบว่าเอาอยู่ค่ะ เชื่อเราเรากำลังทำอยู่แล้วก็ก็ผมบอกว่ามึงไปเอาคำพูดของแพทองธารมานะตั้งแต่มันมีปัญหาใดๆอะ เรากำลังทำเรื่องนี้อยู่เราจัดการเรื่องนี้อยู่เราจะกูไม่เห็นจะแก้อะไรได้สักเรื่องน้ำท่วมก็แก้ไม่ได้ ไม่ได้สักเรื่องหนึ่งเรื่องเขมรมันก็แก้ไม่ได้ คือยังไม่ได้เลยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันก็แก้ไม่ได้เรื่อง เศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้ผมไม่เห็นจะแก้อะไรได้เลยไม่มีเลยเพราะฉะนั้น ถามว่า คุณยังพอใจกับการมีรัฐบาลแบบนี้ต่อไปใช่ไหมครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ได้ก็เรื่องของคุณครับแต่ เวลาประเทศมันพังอ่ะ คือมันพังทุกระบบ มันไม่ได้พังแค่แค่คนที่บอกอ่ะสมมุตินะบอกว่า อ่าเวลารัฐบาลพังแล้วคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยพังมันไม่ใช่มึงเลือกหรือไม่เลือกกูก็พังเพราะระบบเศรษฐกิจมันชิบหายเนี่ย ผมไม่ได้เลือกผมก็ได้รับผลกระทบด้วย ผมถึงบอกว่าเวลารัฐบาลมันขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณจะบอกว่าคุณเลือกมันหรือไม่เลือกมันก็ตามแต่เวลามันทำให้เกิดความเสียหายอ่ะมันเกิดความเสียหายในภาพรวมของประเทศมันไม่ได้มันไม่ได้เสียหายเฉพาะอ่ะเลือกพรรคประชาชนก็เสียหายเฉพาะคนเลือกพรรคประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยก็เสียหายเฉพาะพรรคเพื่อไทยอะไรเงี้ยหรือเลือกพรรคประชาธิปัตย์ก็เสียหายเฉพาะคนเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เพราะเวลามึงขึ้นมามีอำนาจรัฐเนี่ย นโยบายที่มึงทำเนี่ย มันออกมาเป็น public policy มันหมายถึงว่าเป็นนโยบายของสาธารณะ งั้นคนทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้ได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งหมดถ้ารัฐบาลดี ประเทศก็จะดีคนก็จะดี ผมว่ามันเท่านี้เอง ก็นี่แหละวันนี้ที่พูดเรื่อง hybrid เอ่อ warfare เนี่ยเพราะผมมองว่าถ้าเรายังเจอสภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเรายังมีผู้นำโง่ๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ มึงไม่รอดหรอก มึงไม่รอดหรอกแล้วมึงไม่ต้องรบกับอะไรหรอกผมพูดง่ายๆคือสมมุตินะผมพูดเล่นๆนะถ้าสมมุติตอนเนี้ยอ่ะมันมีปัญหาอยู่ไทยกับกัมพูชาอยู่นะแล้วถ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แม่งหึ่มขึ้นมาอีกนะ ถ้ามันแบบมันหึ่มขึ้นมาอีกพร้อมๆกันนะแล้วตรงอีฝั่งว้าเวอร์ไอ้พวกเอ่อเมียนมาอะไรเงี้ย
ไม่อืม
เออถ้าแม่งหึ่มขึ้นมาอ่ะผมเอาง่ายๆสามด้านเนี่ยมึงพร้อมๆกันเนี่ยผมถามว่ามึงจะทำยังไง มึงจะเอายังไง มึงจะเอาส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก ไปวันนี้ทีหนึ่ง ตรงนี้ทีหนึ่ง ตรงนี้ที มึงเอางั้นเหรอครับ มึง มึงจะทำยังไง ผมถามว่าถ้าคุณเปิดศึกพร้อม ๆ กัน สาม ด้านเนี่ย เออ ยังโชคดีนะที่แบบลาวเลอไม่มาฮึ่มกับมึงใหม่ตอนร่มเกล้า อะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหม คือผมบอกว่านี่ไงคือการวางยุทธศาสตร์ แล้วก็ต้องวางแนวนโยบายที่ดี แล้วคุณก็ต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดี แต่ขณะเดียวกันคุณก็ต้องมีกองกำลังในการสู้รบเพื่อป้องกันตัวเองที่ดี คือคุณต้องมีดีทั้งรัฐบาลต้องดี การทูตคุณต้องดี ทหารคุณก็ต้องดี ข้อมูลข่าวสารคุณก็ต้องดี เศรษฐกิจคุณก็ต้องดี แต่ปัจจุบันผมถามว่า ประเทศไทยมีอะไรดีบ้างวะ เศรษฐกิจมึงดีไหม รัฐบาลมึงดีไหม โอเค ทหารเนี่ยยังพอไว้ใจได้ในตอนนี้ ตอนนี้คนรักทหารเยอะ แต่เดี๋ยวคุณคอยดูนะ ถ้าทหารไม่ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้นะ เดี๋ยวคนก็จะไปขุดคุ้ยเรื่องทุจริตนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย ผมถึงบอกว่า ถ้าใช้โอกาสเนี่ยทำอะไรให้มันโปร่งใสขาวสะอาด ทุกอย่างเคลียร์เนี่ย ผมว่ามันจะได้ credibility ได้ความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญคือ เวลาคนมันเชื่อถือแล้วเนี่ย มันจะเข้าไป support เอง คือตอนนี้คนไม่เชื่อถือรัฐบาล
อืม
แต่เชื่อถือทหาร แต่อย่าลืมว่าวันหนึ่งเนี่ย ทหารก็อาจจะโดนคุ้ยว่าสมมตินะ เรือดำน้ำ สมมตินะ เรือดำน้ำมีทุจริตตุกติก อะไรประมาณเนี้ย กิฟเพน ตุกติก สมมติ หรือว่าจะซื้อเครื่องบินรบใหม่ ตุกติก ความเชื่อของคนก็จะสวิงไปสวิงมาแบบนี้ งั้นผมบอกว่าทำให้ดีที่สุดคือคุณเป็นปลาทองในอ่างแก้วที่มันแบบเป็นกระจกใสทุกด้านเนี่ย ผมว่ามันจะทำให้คนไม่เคลือบแคลงไม่สงสัย แล้วคนจะมา support คุณ อืม นะ อุ๊ย ห้าสิบแปด แล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยว สี่โมงมาเจอกันนะ
สี่โมงไม่แน่นะเดี๋ยวผมแจ้งอีกที
สวัสดีครับ